สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ <sighs> จริงๆจะบอกว่าในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนอะหลังจากที่แบบนาดาวประกาศว่าเออยุติบทบาทแบบ การเป็นแบบค่ายที่พัฒนาศิลปินหรือแบบ เอ่อ พัฒนาต่างๆแล้วเหมือนทำให้เด็กแต่ละคนก็คือแบบออกไปตามเส้นทางของตัวเองอะไรเงี้ยบอกเลยว่าตอนที่แบบรู้นี่คือแบบช็อกคือตอนแรกคือไม่รู้อยู่ดีก็แบบมีแม่ที่รู้จักก็ทักมาบอกว่าแกไปดูด่วนอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยแบบไปดูปึ้ง เฮ้ยอะไรวะอะไรเงี้ยเออมันเหมือนอารมณ์แบบเรากำลังตามใครสักคนหนึ่งอยู่ดีแบบค่ายปิดอย่างเงี้ยมันมันมีความรู้สึกมันช็อกเหมือนกันนะคือมันช็อกแล้วเฮ้ยแล้วเราแล้วยังไงต่ออะไรเงี้ยเออแล้วพอเหมือนต่างคนก็ดูแบบเหมือนแยกย้ายออกไปแล้วน้องก็ยังไม่ได้บอกแบบชัดเจนว่าเอ้ยน้องจะไปยังไงอะไรเงี้ยก็ยิ่งทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยเคว้งเหมือนกันนะคือแบบแล้วเราจะหลังจากวันที่หนึ่งนี้เราจะตามงานยังไงอะไรเงี้ยเออจน จนเมื่อคืนใช่ไหมเออน้องก็ได้แบบว่า เออมีการออกมาอะไรเงี้ยซึ่งแบบว่าเป็นแบบ ppkrit Entertainment at gmail dot com ซึ่งแบบเฮ้ยอ๋ออย่างน้อยเขาก็มีความชัดเจนว่าเออในมุมเราเราก็คิดว่าเขาก็คงน่าจะแบบไปแบบ อิสระอะไรเงี้ยเออประมาณนั้นแหละส่วนของกินนี่ก็คือตอนนั้นก็ยังไม่บอกว่ายังไงอะไรเงี้ยจนแบบอ่ะ บิลกินเอ่อ entertainment at gmail dot com เหมือนกันใช้ตัวอักษรเล็กใหญ่ไม่เท่ากันโถสงสารเอ็นดูลูกมากเลยคือแบบคุณน้องให้มันเล็กๆใหญ่ๆอะไรเงี้ยหลังจากนั้นก็คงแบบน่าจะมีการแบบปรับเปลี่ยนเล็กน้อยอะไรเงี้ยก็เลยกลายเป็นแบบ B ใหญ่อ่า E ใหญ่อะไรเงี้ยเออซึ่งก็ดูว่าอ้าวก็เขาก็ไปในทางเดียวกันนั่นแหละอะไรอย่างเงี้ยเออก็ก็รู้สึกว่า อ่าอย่างน้อยก็รู้แล้วแหละว่าน้องน่าจะแบบมีความชัดเจนในระดับหนึ่งที่แบบว่าน่าจะบริหารจัดการดูแลตัวเองอะไรเงี้ยแล้วก็เอ่อ ยังไงเราก็ยังรู้สึกว่าก็ยังคง support กันต่อๆไปอย่างนี้เรื่อยๆแหละก็ไม่ว่าผลงานจะยังไงเอ่อจะร่วมกันหรือไม่ร่วมกันยังไงก็ยัง support ทั้งคู่เหมือนเดิมนะคะอ่าแต่วันนี้ เพิ่งสดๆร้อนๆเลยก็คือ ร้อนๆสิไม่ใช่ร้อนๆสดๆร้อนๆเลยก็คือพีพีได้ออก vlog หลังจากที่แบบ นานมากแล้วหลังจากที่เอ่อน้องเป็น vlog ก่อนหน้านี้คือจะเป็น vlog รับปริญญานะเออแต่รอบนี้เป็น vlog วันเกิดค่ะทุกคน โอ้ยพูดแล้วเขินพูดแล้วเขินอะไรเงี้ยวันนี้ฉันจะได้รู้นะการที่แบบไปเซอร์ไพรส์ถึงแบบบนเตียงนี่คือยังไงอะไรได้อะไรอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าจริงๆอะตอนเที่ยงคืนวันนั้นคือแบบแตกแตนมากคือแบบเฮ้ยเขาขึ้นไปหาให้บนเตียงแล้วว่ะอะไรเงี้ยคือแบบ บ้าไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกัน
พระมหาเทวีเจ้าแห่งเมืองทิพย์นะคะ
เฮ้ย
วันนี้มานั่งเมืองอวยยศอวยพรเจ้าหลวงพีพีค่ะ
เอาจริงดิ
เป็นนักแสดงนะคะ แล้วก็วันเกิดปีนี้นะคะ ขอให้ครองรักกับบิวกินค่ะ สืบไปนะคะ แล้วก็ในการนี้พระมหาเทวีเจ้าจะมาร้องเพลงวันเกิดให้กับเจ้าหลวงพีพีณบัดเดี๋ยวนี้
น่าจะชอบน่าจะชอบ
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
ครับผมสวัสดีครับพี่พีนะครับผมวันนี้ที่จริงจะมาตามเก็บโปรเจกต์วันเกิดกันนะครับผมวันนี้เป็นวันตรงกับวันเกิดพีพอดีเลย แล้วก็ที่จริงช่วงเช้าก็ไปทำบุญกับครอบครัวมาแล้วครับผมแล้วก็ตอนบ่ายเนี่ยว่าจะมาเก็บโปรเจกต์ให้แบบโซนๆแถบๆนี้นะครับผมแต่ว่าที่จริงมันมีหลายโปรเจกต์มากๆนะครับผมไม่ว่าจะเป็นต่างประเทศต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าจะพยายามเก็บให้ได้มากที่สุดนะครับเท่าที่จะทำได้ครับผมแล้วก็ไปดูกันว่าโปรเจกต์วันเกิดของพีปีนี้เนี่ยจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ
นี่ไงร้านโจร เนี่ยจังหวะที่เขาถ่ายเค้กนั่นแหละคือจังหวะที่เราเดินผ่าน
ครับผมก็เดี๋ยววันนี้เราจะไปดูจอตรงพาร์คพารากอนกันนะครับว่าที่จริงแล้วมีอะไรยังไงบ้างได้ครับแบบเห็นว่ามันมีจอตรงนี้ด้วยใหญ่ๆแล้วก็มีตรงนู้น ที่เป็นแบบจอใหญ่สุดนะครับผมเดี๋ยวจะไปดูกันครับ
ปีนี้ลานพักเราไม่ได้ดู เพราะว่าตอนจังหวะที่ดูอ่ะฝนตก ก็เลยแบบอ๋อน้องมาตอนก่อนฝนตก อืม ฉันอยากเป็นคนนั้นฉันอยากเป็นคนที่เจอเธอ เจอเธอ
ครับผมก็ตอนนี้พี่นะครับอยู่ที่โปรเจกต์เอ่อวันเกิดพี่ที่ เอ็ม บี เค นะครับผมนี่
อยากบายบายเธอบ้าง เราตุกๆเราไม่เจอ อืม
ไม่จะบอกก่อนว่าที่จริงแล้วตรงตึกนี้นะครับผมเป็นอีกที่หนึ่งที่ทำโปรเจกต์เหมือนกันก็คือตึก เอ็ม พาย แต่ว่าเป็นปีที่สองแล้วนะครับผมที่จัดที่นี่แล้วก็ปีที่แล้วก็แอบมาแล้วรอบหนึ่งก็แอบมาอีกรอบหนึ่งครับ ครับผมก็เสร็จไปแล้วนะครับกับการเก็บโปรเจกต์ตรงโซนสยามนะครับผมที่จริงด้วยสภาพอากาศวันนี้ด้วยที่แบบฝนตกเอยแดดออกเอยอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็เลยอาจจะไม่ได้เก็บทุกอันเพราะว่าแฟนๆอ่ะมารอเก็บโปรเจกต์วันนี้เยอะมากเพราะวันนี้เป็นวันเกิดพี่ด้วยแล้วก็คือไม่อยากให้ทุกคนมามามาออกันอะไรอย่างเงี้ยเพื่อความปลอดภัยของทุกๆคนครับผมแต่ว่าก็เก็บไปแล้วสองจุดนะครับแล้วก็สุดท้ายนี้ก็เรากำลังจะไปเก็บตรงยูเนียนมอลล์กันนะครับเป็นโปรเจกต์จบของวันนี้นะครับ
เด็กจบที่เราไม่เจอกันแล้วแหละ
ไม่ได้คิดเลยว่าคนอ่ะจะมาเซอร์ไพรส์จริงๆเพราะว่าตามปกติแล้วเขาจะมาวันที่สามสิบกันอะไรอย่างเงี้ยตอนกลางคืนอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่คิดว่าเขาจะเปลี่ยนมุกว่าเออเดี๋ยวจะเซอร์ไพรส์วันนี้เลยนะอะไรอย่างงี้ก็มาเซอร์ไพรส์กันตอนเที่ยงคืนซึ่งพี่ก็คืออะไรนอนแล้วมาร์กหน้าไปละ
อืม
ลำดับของการเซอร์ไพรส์เป็นยังไงบ้างเล่าสิ
ก็เป็นป๊าป๊ามาก่อนเอาของมาให้เราแป๊บเดียวเลยก็ทุกคนก็เริ่มตามกันมาก็จะมีแบบเพื่อนๆที่มหาลัยด้วยมีพี่ๆที่นาดาวมีพี่โอพี่มาปางพี่เปาพี่กาทีมทีมพี่จากนาดาวบางกอกก็มาด้วยครับผมบิลกินมาบิลกินก็คือให้ของขวัญวันเกิดซื้อต้มหู
อืม
อันนี้เลย
ชอบการดัดตัวอย่างนี้
มันเข้า ไม่ถูกใจถูกใจครับผมเพราะมันเข้ากับชุดพอดีไงเพราะว่าที่จริงต้มหูอันเนี้ยืกับสร้อยเส้นเนี้ยเข้าไปที่ช็อปแล้วอยู่ดีเขาก็หยิบมาให้ดูเขาบอกว่าเออแบบกำลังจะเข้ามานะแบบเอาไหมสองอันนี้ก็เอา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 อะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกว่าเออแต่ว่ามันยังซื้อไม่ได้ต้องไปจ่ายตังค์อีกทีอาทิตย์หน้าผมก็อ้าวทำไมอ่ะแบบอ้าวแล้วพี่จะให้มาดูอยู่ว่าทำไมอ่ะเออ
อ ม
ก็คือโดนแผนซ้อนแผน
โดนแผนซ้อนแผนสรุปก็คือเขาซื้อตั้งแต่วันนั้นเลย
อุ้ย
ทุกคนก็คือบล็อกเอาไว้
โอ้ แม่เจ้า
ทุกคนก็คือคุย
ไม่ให้พนักงานขายขายให้พีพี
โอ้แล้วงงมาเอามาให้ดูแล้วหนูก็แบบฮะแล้วทำไมพี่ไม่ขายอ่ะเขาอวยพรอะไรไหมเขาไม่ได้อวยพรนะเพราะว่าหนูแย่งถุงจากมือเขาก่อนไง
โอ้
อยากหาเวลาไปพักผ่อนแล้วกันอยากหาเวลาไปเที่ยวต่างประเทศอะไรเงี้ยอาจจะเป็นของขวัญที่ดีสุดในปีนี้เพราะว่าเราเคยพูดไว้ใน vlog ก่อนแล้วว่าปีนี้ต้องเหนื่อยกว่าปีที่แล้วซึ่งก็คือสี่เดือนที่ผ่านมาคือสุดๆมาราธอนมากแต่ว่าโอเค happy เลยเราก็รู้สึกว่าเราได้ทำงานจริงๆแล้วเราเริ่มเราเริ่มเข้ามาทำงานเต็มตัวแล้วเพราะว่าหลังจากที่เรียนจบมาก็สักพักหนึ่งแล้วช่วงนั้นก็อาจจะมีว่างบ้างอะไรบ้างแต่อันนี้มันทุกๆวันก็รู้สึกว่าเออถือว่าได้ทำงานจริงๆด้วยค่ะ
ให้ใจฉันอยู่ที่เธอ
เพลงนี้ที่เขาแต่งให้ไง
เพราะมันเป็นของเธอหากเธอจะขอคืนฉันขอไม่รับคืนฝากใจไว้อยู่ที่เธอ
อืม
ใจของฉันเป็นของเธอเก็บมันไว้
น้องใช้เพลงนี้ในการแบบประกอบ vlog ด้วยอ่ะอืมน่ารักมาก
ไม่ว่าจะนานเท่าไหรฉันก็จะไม่ให้ใคร นอกจากเธอ
เศร้า พูดแล้วก็เศร้า
ครับผมก็มาถึงแล้วนะครับกับที่ Union Mall นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นแกลเลอรี่ที่แบบแฟนๆทำให้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาเดินดูกันว่าที่จริงแล้วแต่ละโซนเนี่ยเรามีอะไรกันบ้างเดี๋ยวไปดูกันครับ ครับผมก็ที่จริงฝั่งนี้นะครับ ก็จะเป็นฝั่งที่แฟนๆเนี่ยวาดให้เป็น fan art โดยเฉพาะเลยก็คือนี้เลยนี่สวย
สวยมาก
เออดูสวยสวย
อันนั้นเหมือนเป็นของเพลง
พี่พีไม่พูดถึงเลย
ใช่ใช่ใช่น่าจะเป็นคนเดียวกันเลย
ใช่
ใช่เพราะว่าเขาทำมีทำเพลงให้พี่ด้วยนี่
ใช่
ใช
พี่เติร์ดใช่ไหมครับ
่
อ๋อ
ด้านนั้น ด้านนี้เป็นข้อความที่แฟนๆเขียนฝากไว้ให้น้องพีนะคะ
บอกบอก บอก
อันนี้คืออะไรพี่
จุ่มนางฟ้าหนูพูดได้แล้วก็ว่าโสดแล้วมีอะไรอีก number one ในเมืองทิพย์แต่ละคำอะเนาะจับแตก
โสดอีกแล้ว
แต่ละคำ
แตกไป
พี่ก้าต้องถ่ายตามน้องเข้าไปเนาะ
เกลียดรูปนี้อ่ะ
น่ารักจริงน่ารักน่ารักมากนี่รูปตั้งแต่เกิดเลยไหม รูปน่ารักมากนี่น่าเอาเรื่องมากตั้งแต่เด็ก ปีกนางฟ้า
ปีกฟ้ายืน
มีปีก
เออสวย
อุ้ยน่ารักอ่ะ
ขออนุญาตนะคะ ขอบคุณค่ะ อันนี้แบบว่าเขาทำไว้แต่ที่งานรับปริญญา
อ๋อเหรอ
ใช่มันมีอย่างนี้ด้วยเหมือนกัน แต่นี่น่ารักมาก รูปเนี้ย
ชอบเหรอ
อ้วนมากเลยอ่ะ
เกลียดกันกับจอตังหูว่ะ ว้าวว้าวว้าวเอาจริงๆ Happy birthday to อ้าว Happy birthday to you รักหนูนะ เขินอยากร้องไห้บ้าง
ครับผมก็ที่นี่ก็เป็นที่สุดท้ายแล้วนะครับที่พี่มาก็ยังไงอยากจะขอบคุณทุกคนแล้วกันนะครับผมที่ทำโปรเจกต์ดีๆแบบนี้ให้พี่แล้วก็พี่รู้สึกว่าทุกๆปีเราเราเรามีเรามีความสุขขึ้นมากๆขึ้นทุกๆปีเลยแล้วก็ขอบคุณพวกเขาจริงๆที่ support พี่มามากขนาดนี้แล้วก็เป็นกำลังใจให้พี่เสมอเป็น คนที่คอยผลักดันพี่อยากให้พี่ทำงานต่อต่อไปให้ดีที่สุด แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ เป็นคนที่เหมือนอยู่ข้างหลังพี่ตลอด เป็นคนที่ push พี่ไปข้างหน้าเสมอ ขอบคุณทุกคนที่ทำโปรเจกต์ดีๆแบบนี้ แล้วก็ขอบคุณที่เป็นกำลังใจ แล้วก็ขอบคุณที่ support พี่มาเสมอครับ ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับผมที่จริงยังไงก็อยากจะขอบคุณทุกคนอีกทีนะครับที่ นี่ก็คือเตรียมของขวัญวันเกิดให้แบบอลังการมากๆก็คือมีอันนี้ที่ตรงนี้ด้วยเป็นเค้กเป็นอะไรอย่างเงี้ยครับผมยังไงอยากขอบคุณทุกคนจริง
ยิ่งใหญ่มาก
ๆ ที่ เอ่อรักแล้วก็ให้กำลังใจทีมมากขนาดนี้นะครับผมขอบคุณด้วยสำหรับของขวัญวันเกิดทุกๆอย่างนะครับยังไง ก็สัญญาว่าจะตั้งใจทำงานตั้งใจพัฒนาตัวเองต่อไปเรื่อยๆนะครับยังไงขอบคุณทุกคนอีกทีนะครับ
สู้ๆครับสู้
Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
โอ้พี่แม่เหรอ เดี๋ยวก็พรุ่งนี้อ่ะ
เอาก็มาพรุ่งนี้ก็ไม่สบายกันเซ เออมีความสุขมากนะคะ อ่ะอวยพรหน่อยดิ
อวยพรอยู่แล้วตลอดเวลาอวยพรอยู่แล้ว
เอา วันแต่วันนี้วันเกิดนะ
นะ
แต่ว่าวันนี้วันเกิด
เกิดร้านเปล่า
สามล้านสามล้าน
เขินหลานบอก เขินแหละฉันว่า นี่นะไงเป็นความตั้งใจที่พีเคยพูดว่าพีอยากไปทำบุญแบบว่าเออช่วยเหลือสัตว์อะไรเงี้ย ปีนี้น้องได้ไปทำบุญแล้วนุ
ครับผมสำหรับใครที่ดูคลิปนี้จบแล้วนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง PPKRIT ด้วยนะครับและใน Facebook ด้วยนะครับ
เฮ้ยจบแล้วคือก่อนอันนี้ก็ทำ vlog ที่แบบว่าไปงานรับปริญญาเอ้ยไม่ใช่งานรับปริญญางานวันเกิดพีพีแบบโปรเจกต์เก็บเก็บโปรเจกต์วันเกิดพีพีใช่ไหมเออซึ่งจริงๆอ่ะวันนั้นอ่ะเราเจอทีมตากล้อง ของของเดาว่าเป็นของน้องแหละเพราะว่า เราไปเจอน้องเออตากล้องเนี่ยเขาอยู่ที่ร้านโจรห้าร้อยเออซึ่งเราคิดว่าอ๋อน้องคงแบบให้มาเก็บแบบเลฟแหละเออไว้แบบเหมือนแบบ ไว้แบบไปตัดต่ออะไรเงี้ยเออสักพักนึงก็เดินลงไปชั้นล่างก็อ้าวเจอแบบพี่บีอะอะไรอย่างเงี้ยก็เลยอ้าวดีไปหนึ่งอะไรเงี้ยแล้วเราก็ออกมาแล้วเราก็ไม่คิดว่าเออเนี่ยน้องแบบ น้องจะมาหลอกอะไรเงี้ยจนเราเดินทางไปร้าน บี ดับเบิลยู เพราะ บี ดับเบิลยู มีมีอีกโปรเจกต์นึงใช่ไหมเออระหว่างนั้นตอนที่เราจะเดินแบบเดินเข้าร้านอะไรเงี้ยก็มีแบบคนวิ่งสวนออกมาปึ้งบอกว่า พี่พี่อยู่สยามอะไรเงี้ยเออเราเราเราก็คิดใจ ยังไงเนี่ยหน้าสายตากับแม่ที่ไปคนก็คือแบบมองกันแบบ เราจะยังไงเราจะยังไงดีอะไรเงี้ยเออสุดท้ายเราก็เลือกที่แบบเออไม่ได้ไปตามเพราะว่าคิดว่ากว่าเราจะแบบออกจากร้านเดินไปไม่รู้อยู่ตรงไหนกล้วยก็ไม่รู้อะไรเงี้ยเออก็อาจจะไม่ทันและอย่างคือเราต้องแบบไปเก็บโปรเจกต์ต่อ ตรงที่ยูเนียนอีก ก็เลยโอเคตัดสินใจว่าอ่ะไม่ไปอะไรเงี้ยแล้วก็ไปยูเนียนไปยูเนียนแล้วก็ไปเข้าแบบประมาณรอบที่สามมั้งช่วงประมาณแบบสี่โมงครึ่งอะไรเงี้ยเออแล้วก็ไปไปยูเนียนไปจนแบบจนเสร็จก็ประมาณเสร็จประมาณห้าโมงกว่าๆแล้วก็ออกเออแล้วก็ไปกินหมูกระทะ พอจังหวะตอนที่กินหมูกระทะนี่แหละ น้องไปยูเนียน แล้วเราก็แบบ แม่ น้องจะมาร้านหมูกระทะไหมอะแม่ คือแบบ อืม เราก็เลยนั่งกินหมูกระทะกันไปเกินเกือบสามทุ่มอะเผื่อที่แบบว่าเอออย่างน้อยไม่เสียใจนะ ถ้าแบบว่าเออถ้าที่สุดท้ายที่ฉันมานะวันเนี้ย น้องจะมาแล้วแบบน้องไม่มาก็ไม่เป็นไรอะไรเงี้ยเออ สุดท้ายก็คือดีใจมากเลยที่อ๋อน้องไปกินข้าวกลับบ้านเออดีหน่อย คือจะได้รู้สึกว่าโอเค ฉันไม่พลาดแล้ว ฉันไม่พลาดอะไรในชีวิตอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยเออโอเค จากการที่เราไปไปหลายๆโปรเจกต์อะเรารู้สึกว่าเอ้ยมันน่ารักทุกโปรเจกต์เลยนะแล้วเราก็รู้สึกว่า เออ คือในขณะที่โปรเจกต์อาจจะทำเหมือนแบบสนับ support หรือ support ตัวพีพีอะไรเงี้ยเราในฐานะที่ก็เป็นแฟนคลับเหมือนกันที่อาจจะไม่ได้มีโอกาสไปเป็นแบบแม่งานในการที่จะเออทำโปรเจกต์ให้น้องอะไรเงี้ยแต่เราเป็นความรู้สึกว่าเราอะอยากเป็นแบบ เหมือนแฟนคลับคนหนึ่งที่ก็อยากจะ support ตัวโปรเจกต์แบบที่เขาตั้งใจทำให้น้องด้วยเหมือนกันอะไรเงี้ยก็เลยคิดว่าเออถ้ามีโอกาสไม่ติดงานอะไรก็อยากจะแบบไปร่วมโปรเจกต์ที่แบบเขาอุตส่าห์จัดให้น้องอ่ะเออ อีกทีนึงอะไรเงี้ยเออก็เหมือนแบบคล้ายๆว่าเขา support พีพีแล้วก็ support support เขาเพื่อให้เขาได้ support พีพีไปอีกอะไรเงี้ยเอออันนี้เป็นแบบอาจจะเป็นแบบอุดมคติส่วนตัวที่รู้สึกว่าเออทำไมถึงอยากไปโปรเจกต์อะไรเงี้ยอืมแล้วก็เหมือนการไปโปรเจกต์ก็ทำให้เจอแบบ หลายๆคนที่แบบมีความชอบคล้ายๆกันอะไรเงี้ยเออได้ได้คุยได้แบบแซวเล่นกันอะไรมันก็ดูเป็นแบบ moment ที่น่ารักดีอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าขอบคุณมากขอบคุณทั้ง เอ่อตัวแฟนคลับเองที่จัดงานให้น้องใช่ไหมแล้วก็ขอบคุณตัวเองที่พาตัวเองไปในจุดที่รู้สึกว่าเออมันก็ มันก็สร้างความสุขให้เราอะไรเงี้ยแล้วก็ พอรู้ว่าพีพีก็มีความสุขกับสิ่งที่แบบเออแฟนคลับมอบให้แล้วเขาก็รับรู้แล้วเขาก็ขอบคุณมานี่ก็ยิ่งรู้สึกว่าเออมันก็เติมเต็มดีนะอะไรเงี้ยในวันที่แบบว่า เออเขาก็ยังนึกถึงแฟนคลับทุกๆคนอะไรเงี้ยก็สุดท้ายนี้ก็ขอสุขสันต์วันเกิดพีพีอีกครั้งนะคะแล้วก็ขอให้สิ่งที่หนูตัดสินใจที่จะทำ ต่อไปในอนาคตก็คือขอให้ประสบความสำเร็จตามที่ตัวเองมุ่งหวังไว้เนอะการที่หนูบอกว่าหนูจะพัฒนาตัวเองอะไรเงี้ยก็ขอให้พัฒนายิ่งยิ่งขึ้นไปอะไรเงี้ยมันอาจจะมีจุดที่ทำให้รู้สึกว่าเออท้อแท้เสียใจอะไรเงี้ยก็อาจจะให้กลับมานึกถึงว่าเฮ้ยก็ยังมีแฟนคลับนะที่คอยเป็นกำลังใจให้นะอะไรเงี้ยเออจะบอกว่า รักนะคะคนดีของฉัน ตอนนี้ไปแล้วบ๊ายบาย